ตรงมืออะ
อะไรเอ่ย
ฮะ
เก็บอะไรเอ่ย
เก็บนี่ขุดเงินขุดทอง
โอ้โหขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลย
มหาสมบัติ <laughs> เก็บอะไรนี่ของของอร่อย เราก็จะเอาแต่ต้นอวบๆเนี่ยนะ
อืม
เนี่ยนะ รากๆฝอยๆเราก็ไม่เอาไป เราก็เลือกแต่กินแต่ อวบๆเนี่ยจ้ะ
สวยเลยเนาะเนี่ยกำลังออกกำลังออกดอกเลยสวย
สวย อืมเนี่ยอร่อยมาก อร่อยจ้ะ
กลิ่นแรงแรงเนาะ
ไม่ได้กินค่ะ
หอม
เป็นหวัด <laughs> หอม
อืม
หอม สาวน้อยคนสวย เดี๋ยวก่อนนะ พี่อยากได้ภาพ ตอนตัดสักหน่อย
อันนี้นี่อีกต้นหนึ่งสวยๆนะ
กำลังงามใช่ไหม เอ้านี่มันสิงโตดิ
เอออ้วน ใช่สิงโต
พี่จะดูเธอ เด็ดกระเทียม วิธีตัดต้นกระเทียม กระเทียมอวบไหม ใช้ได้ไหม
ต้นมันยังเล็กอยู่
อืม
เอาไปจิ้มส้มตำได้ไงมันเล็กอยู่
อืม
ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ถ้ากินสดแล้วมันโอเคเหรอกระเทียมอ่ะ
กินได้สดกินได้
เนาะพี่เคยแต่ผัดอะนะ น้ำมันหอย
ต้องให้มันโตนี่นี่อันนี้ที่เห็นไหมผักเสี้ยนนี่ยังไม่โตเลยนี่
ผักเสี้ยนมีขนนะนั่นนะ
ใช่ผักเสี้ยน
มีขนนะเธอ
อือฮึ
โอเค เอากระเทียมไปดองด้วยใช่ไหม จะได้ตัดไปเลย
จะลองเอาดอง
โอเค
เอาดองกับ เขียนบอกไอ้โรสมาเด้อวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวกับไอ้นี่พี่เพ็ญก็
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데
รูปนะ ไหนรูป
이트 날이야. 내 손을 잡아줘.
คนรักธรรมชาติ คนรักดอกไม้
너도
คนรักความโสด ความสันโดษ
내일은 또 어떤 곳을
ไม่ต้องนั่งดีกว่า
가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음 식 내일 그걸 먹으러 가볼까?
ลืม
너와 마주 앉은 지금
แต่เขาเอาดอกไปแกงอ่ะนะแต่ใบต้นนิวก็เห็นเขาเอาไปดองแต่ทำไมเขาไม่ไปแกงกันล่ะ
โตจะอ่ะ
ใช่ไหม
บอกไม่
ที่เอาไป
ฮะ
เอาไปดองกันไหม
เอาปะล่ะ
นี่กระเทียมนี่ไงกระเทียมนี่
กระเทียมตรงนู้นเยอะ เดี๋ยวพี่พาไป
ใบใบโต
แล้วก็กระเทียมแน่
คิดว่าลองลองเอาไปแกงกันไหม ลองเอาไปแกงกันไหม ลองให้มันใหญ่ดีกว่าให้มันเป็นป้องดีกว่ามันเล็กอยู่
อ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้าเธอไปดึงเขาทำไมอ่ะ ฮะ เหรอ นันจิกมิวสิกจ้าชูมือหน่อยยกสูงสูง <laughs> แล้วก็ไปตัดเสียงออกสวยมาก
네가 너무 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서
ว่าอยู่ในที่นี่ไหม
เออต้องก็พี่ว่าเอาแค่นิดเดียวขึ้นมานะ แล้วแต่กระทะใหญ่แล้วแต่นะ
อุ้ยตัวใหญ่
เป็ดสดๆใช่ไหม
เป็ดสดๆจ้า
ข้างในมันมีเครื่องไหม
ไม่มีบอกเมื่อวานอยู่ว่าไปซื้อเพนนี่แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอยู่ไหมใช่ปะ
ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็ดเนี่ยถ้าล้างไม่ดีมันคามันไอ้นี่คาวนะ
มันไม่เกี่ยวกับการล้างมันเกี่ยวกับวิธีทำ
อ๋อโอเคมาดูกันจ้ะอ๋อ จะเลาะหนังออกใช่ไหม
ใช่จะเอามาทอดทำเป็นหนังทอดเป็ดกรอบเราก็ไม่ทิ้งนะคะเราก็ยังมาเอาเอามาทอดหนังเป็ดกรอบได้
อ๋อเพื่อ เอาหนังออกเพื่อที่ต้มจะไม่เหม็นเหรอไม่มีกลิ่น
ใช่ไม่มันจะไม่มีกลิ่นแล้วก็มันมันจะไม่เยอะมันเพราะว่าเป็ดอ่ะมันมันมีเยอะอยู่แล้ว
อืม อืม เหนื่อยไหมล่ะ อืม ไม่ได้ใส่มะเขือเทศเหรอจ๊ะ
ไม่ใส่ใจตามแบบ
เฮ้ยเปิดเพลงอีกอะ
มีคนมากดไลค์มันก็ขึ้นไง
อ๋อ พี่กำลังถ่ายส้มตำแซ่บๆโอ้ยกินอาหารกันใหญ่เลยลูกอร่อยไหม หิวเลยจ้า กินไม่พูดไม่จากันเลยนะ ไปปะกระดักกระเดิกหิวกิน
มีน้ำพริกพี่เอ๋อร่อย
อ๋อไล่นกขโมยมากินข้าวด้วยกันอ๋อหิวเหมือนกัน อืมค่ะ หิวมามามากินข้าวด้วยกัน กินข้าวกินข้าว บอกว่า เราก็ต้มเตือสิ ลองขอหวยสิ <laughs> ลูกสาวบอกให้ลองขอหวยสิสงสัยนกจะถูกชะตากับเอานี่ไงเส้นอุ้ยตายแล้วนี่นี่นี่ อร่อยอร่อยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม ชอบกินเส้นนก
นกไทย
นกบ้านนี้ชอบกินเส้นชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรลูก เช็คบอกว่าขอหวยด้วย <laughs> ขอหวยนก <laughs> นกก็หนึ่งไง หนึ่งกับสองสองขาใช่ไหม ตัวนี้ก็ไม่ได้คุ้นนะ
มันจำได้แม่นจะตายยัดมีนอ่ะ
ต่างคนต่างกิน จัดมินจำได้เหรอลูก ว่าเจ็บหัวละกินละกินมั้ง